สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้กลับมากันอีกแล้ว วันนี้มาเปิดคลิปในที่ที่แบบแปลกๆ เพราะว่าวันนี้มาเปิดคลิปที่มอนะคะ ลืมบอกไปวันนี้เราจะไปไหน วันนี้นะคะเราจะไปที่หอศิลป์กัน เพราะว่าเรามีเรียนวิชาถ่ายภาพเหมือนเดิม เออคลิปนี้เนี่ยจะเป็น อี พี สอง ของการตามติดชีวิตเด็กนิเทศนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะไปดูกันว่า วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน แล้วแบบวันนี้อาจารย์นัดว่าแต่งตัวยังไงก็ได้ แต่งตัวยังไงก็ได้ แต่พอมาถึงมอไม่มีใครใส่เลยค่ะทุกคน มีแค่เราสองคนที่แบบว่า แต่งตัวแบบเวอร์มากแล้วแบบเข้าไปในมออายมาก เราแต่งอะไรกันมา แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีเพื่อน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 ๆที่แต่งเหมือนเราแหละแต่ไม่ใช่แค่เราสองคนหรอกมั้ง
แต่ตอนนี้ที่มองเข้าไปมันเป็นสีดำ ถึงจะไม่ใช่เสื้อคณะก็ตาม
ใช่ มันมีเสื้อขนาดด้วย เขาใส่สีดำกันหมดเลยอะ ไม่อยู่ละพรุ่งนี้จะย้ายไปต่างประเทศเพราะว่าอายเกิน
เปลี่ยนมอ
เปลี่ยนมอเลย เปลี่ยนมอ ไม่ไปไม่อยู่แล้วค่ะมอนี้ กลับมากันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราไม่อายแล้ว เพราะว่าเรามีเพื่อนใส่มาแล้วนี่
เต็มทุกคนวงอาจารย์ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้แต่งกันอยู่สองคนก็เขินนะคะ แต่ว่าดูเอาฟิตแต่ละคน ยิ่งคนนี้อะ สวัสดีอาจารย์สวัสดี อาจารย์สวัสดีค่ะ เรากำลังจะขึ้นรถกันแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมง ไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะ
เอาเถอะไม่ได้เอาไปทำเถอะขี้เกียจไหนก็ทำไปแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะอาจารย์หนูหนู
เฮ้ยไม่นี่ครูอาจารย์
อ๋อ
เป็นรุ่นพี่ผมเป็นรุ่นพี่
อ๋ออ๋อรุ่นพี่ อันนี้อาจารย์อันนี้คนนี้อาจารย์คนนี้อาจารย์ ทุกคนคะ ทุกคนมาคุยกับกล้อง
โอ้โห
อุ้ย
กล้องสดเกินอ่ะ
ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว ดือดือดือเดี๋ยวหน้าใหญ่ ทุกคนคะ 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 ตอนนี้นะคะ เรากำลังออกเดินทางกันแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะกำลังเดินทางไปไหนไปบอกบอกทุกคนไป
หน้าแบบเรากำลังจะไปไหนบาส
ทุกคนปรบมือนะคะ
เด
ใส่ชุดนี้มาทำ
ไปไหนคะ
เรากำลังจะไปหอศิลป์กันนะคะ ทุกคน เราจะไป
อยากฟังคะแนนเยอะสุดหรือน้อยสุด
ไปเที่ยวเอ้ยอาอาจารย์กำลังอาจารย์กำ
เอาน้อยสุดขึ้นมาดีกว่าค่ะ
นี่นี่ อาจารย์
เพื่อนเพื่อนมาแล้ว
ชีวิตติดคอนเทนต์มากเลยอะ
และรถมันล่ะ
คุณ อาจารย์กำลังจะบอกคะแนน ทุกคนอาจารย์กำลังจะบอกคะแนนแล้วค่ะทุกคน
โอ้โห เต็มยี่สิบหรอ
คะแนนสอบไง
คะแนนสอบกลางภาค ได้สี่เต็มยี่สิบ
ตีกลมๆก็มีสี่คน มีสิบหกปลายปลาย สิบหกกลางๆ แล้วก็สิบหกต้นๆ ก็คือสิบประมาณสิบหก
อะไรคือสิบหกกลางๆสิบหกไป
สิบหกคือได้เยอะสุด
ไม่ใช่สิบหกกลางๆสิบหกปลายๆด้วย
ก็มันจุดไงแบบว่าคนที่ได้ top สามอ่ะมีสิบหก สูงสูงสิบหกกลางกลางอยู่
มันจะ
เครียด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  อาจารย์ส่งมายัง
ไม่ดูได้ปะ
เดี๋ยวเราขอไปดูคะแนนก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับมาถ้าสีหน้าดีก็แสดงว่าคะแนนดีแต่ถ้าสีหน้าแบบว่า เศร้าซึมเลยอะก็แสดงว่าคะแนนออกมาแย่ตอนนั้นค่ะ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
จริงๆอะได้ยี่สิบ เรามาบอกคะแนนกันนะคะทุกคนจริงๆอะเราอะได้ยี่สิบแต่กลัวอาจารย์กลัวว่าเราแบบจะเหลิงไงก็เลยให้แบบ
อ่ะ
ตัวกล้องกล้องที่ให้มาวันนี้นะครับ
พอสมควรสม
เอ่อเอามาทั้งหมดประมาณสิบตัว แล้วก็เดี๋ยวคุณแบ่งๆกันแหละว่าใครจะเอา เดี๋ยวพูด ก็ทิ้งเรานั่งนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวรู้ไหมเนี่ย
ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนอุ้ยทำไมกล้องสั่น
มึงรู้ไหมเพื่อนคุณนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
กอดมันตอนนอน
เราถ่ายไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าถึง
แต่ตอนตอนหน้านั้นอ่ะพวกกูนั่ง
อันนี้เป็น
สยามปุ๊บ
โอ๋กันสี่คนอ่ะ
อาจารย์ของเรา
คิดดูอาจารย์ทั้งมุด
มันด่าอาจารย์ว่าซื้อดอกไม้มาให้
คิดดูอาจารย์ทั้งมุดนั่งโอ๋อ่ะ
ถึงสยามปุ๊บเราต้องลงเลยเพราะว่ารถจอดที่สยามไม่ได้
มันเป็นหลักมันเป็นดอกไม้ฟรีจากร้าน
เราต้องเดินข้ามถนน
ร้านหมาล่าที่เพื่อนให้
สู้ชีวิต
ใช่
พยายาม
ใช่
มันซื้อดอกไม้เพื่อให้อาจารย์อีกคนหนึ่งอาจารย์ในวุฒิอะ
ค่ะ
อ้าวจบเลยเหรอ
แล้วอาจารย์ทำให้
จบเลย
มันอ้วนมากเลยอ่ะปิดกล้องมาเป็นเซนเซอร์
แล้วตกเย็นก็ไป
อะไรใครถือทุกคนครับตอนนี้เรามาถึง
เราต้องข้ามถนน
ถึงไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถึงถึงมันคือถึงที่หอศิลป์หรือว่าถึงที่สยาม
ตรงข้ามหอศิลป์ค่ะ
ทุกคนได้ยินเสียงเราไหมคะ นี่เรากำลังจะเดินไปเราเหมือนทัวร์จีนเลยค่ะทุกคน ฝ้ายพูดเลยหน่อยพูดคนเดียวแล้วมันเหงาอ่ะ
ก็เรากำลังจะเดินไปข้ามถนน แต่ว่าเรายัง
ใช่เหรอ
เออ เราต้องข้ามถนน ไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้แสงแปลกๆหน่อยนะไม่รู้เหมือนกันกล้องเป็นอะไร
ฝนตกค่ะแฉะ
ใช่ใช่วันนี้ฝนตกค่ะเป็น วันแรกในรอบหลาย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 แบบหลายเดือน ใช่ไหมอ่ะมันไม่ตกมานานแล้วเหมือนกันนะ แล้วมันก็ตกวันนี้ ใช่ค่ะทุกคน เราเดินตามอาจารย์กันไปดีกว่าแล้วไปเจอกันที่โน่นเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้มาได้มาเที่ยวข้างนอกครั้งแรกตั้งแต่เรียนที่นี่มา
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสแบบนี้ ก็ก็แบบว่าต้องมาเรียนที่ เอ็น บี ยู เท่านั้นนะคะ เราได้ปฏิบัติงานจริงแน่นอนค่ะ
คือสามโคโยตี้
งานงานคุณภาพอ่ะ
ตอนนี้นะคะเรา
โคโยตี้
งานงานโคโยตี้กูตีเลขกระเป๋าเลย
ก็กำลังมาที่แบบว่า รวมตัวกันถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วเรากำลังจะ
คือหมายว่าเอางานถ่าย
เอาเข้าเหมือน
แยกย้ายกันไปทำผม
ที่มีคุณภาพ
ทำไมอ่ะ
ตาม
ทั้ง
ส้มปะ
โจทย์ที่อาจารย์ให้มานะคะไปไหนอ่ะ
ถ่ายตัด แบบเป็นคอนเทนต์โอ้สวยงามมาไทย ไม่เฉิดฉายคะแนนลดต่ำ ชอบนะ
ไหนนะคะ มาค่ะ เรากำลังจะ เข้าไปที่หอศิลป์ตอนนี้เราถึง หอศิลป์แล้วไป ไป
ป่ะฮะ
ไปค่ะ
อ่านี่นี่
มาข้างในดีกว่าค่ะ
เราไปข้างใน
ไม่อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเป็นวิธีพิธีกรให้ค่ะ
เราจะถ่ายอันที่เราถ่ายได้นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เขาไม่ให้ถ่ายเราก็จะไม่ถ่ายกัน เดี๋ยวเราไปข้างในกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
มันจะไหวตรงนี้มันจะมี
ทุกคนคะ ตอนนี้เราเข้ามาในหอศิลป์กันแล้วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆแยกย้ายกันไปทำทำ
ทำงานค่ะ
ทำภารกิจ มันคืออะไร
แอปทำให้กล้องมันสวยขึ้น
แอปนี้คล้ายๆกับอันนี้ปะ
ไม่ไม่เหมือน
เดี๋ยวเราเดินเดินดูงานกันดีกว่าค่ะ
พาไปเดินชมเอ่อหอศิลป์กันนะคะ
เออหน้าใสอุ้ยหน้าใสจัดเลย
ไป ไปดูอันนี้ชั้นแรกใช่ไหม
แล้วฉันรักเธอเหรอ
เรารักเรารักแกอยู่แล้วเว้ย จริงๆอ่ะ
เออมึงคิดยังว่าคอนเทนต์คืออะไร
ไม่ได้คิด ไม่ได้จะทำด้วย
เขาบอกว่ามันมีทั้งหมดหกชั้นใช่ปะอันนี้ชั้นแรก
พอใช้เสียงอันนี้แล้วคนอื่นพูดมันจะได้ยินไหมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เด็กสยามกันนะคะ
ใครถ่ายก็คะ
เด็กสยาม
ใครถ่ายก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่อยู่นี่ตัวหนึ่งครับ
อะไรสว่าอะไร
พูดพูดพูด
โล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 
อะไร
ให้พูดอะไรอ่ะ
ผมผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยค่ะ
ฮะ
ผมสัมภาษณ์คุณหน่อย
ต่อกล้องไง
ครับ
ไม่ถ่ายด้วยกันไหม
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
อย่าโอเค เราได้คู่หูพิธีกรมาแล้วนะคะ คุณวายคุณบีอุ้ยเสียงดังอะ
สวัสดีครับ
ทำไมกล้องเยอะจัง วันนี้เราต้องทำคอนเทนต์นะคะ ก็เลยแบบว่ามีกล้องเยอะหน่อย เราจะไปเดินดูงานกันก่อน แล้วค่อยมาถ่ายถ่าย
ค่อยถ่ายงาน
อ่าสวัสดีค่ะทุกคน ชื่อชื่ออะไรคะ ชื่อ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 อะไรคะ
ชื่อของขวัญค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาที่ไหนนะคะ
หอศิลป์ค่ะ
ใช่ ไม่ต้องจริงจัง อันนี้ vlog ธรรมดาค่ะ แมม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 
ค่ะ ค่ะ ชื่อคะ
เออพูดพูด
อ๋อ ชื่อแมมค่ะ
ยี่คณะนิเทศศาสตร์เรานะคะมีแต่คนหน้าตาดีใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> น่ากลัวอยู่
ไม่น่ากลมมากเลย
อุ้ยแชะ
มาเช็คกันนะคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรกันทุกคน คือ
สนุกค่ะ สนุก สวยมาก ที่นี่สวยมาก พิธีกรไม่ทำงานเดี๋ยวทำเอง สวยมากที่นี่สวยมากทุกคนจริงๆ เออ มีอะไรหลายอย่างให้ดูมาก ไม่ใช่คนนะคะ
เอาเอาเอาช็อตเลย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 เมื่อกี้
สถานที่สวยมากค่ะ จริงๆ มีหลายอย่างให้ดูดู โอ๊ยกูน่ากลัวว่ะ
พูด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 
พูด แล้วก็พูดนะคะอ้า
ก็ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูไปเดินดูรอบๆกันค่ะว่าเป็นไงไปไปค่ะ อะไรนะ
แค่สองไมค์แหละ อยากได้ซีนขึ้นบันไดแล้วหันมาบ๊ายบาย
ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปทำงานด้วยนะคะ ต้องไปทำงานของอาจารย์ด้วย เพราะว่ามันต้องมี vlog ของอาจารย์ด้วย ไปดูกันค่ะว่าเป็นไง
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็เดินออกมาข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราถ่ายงานของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินไปหาอะไรกินกัน เพื่อนๆส่วนหนึ่งเดินไปข้างหน้าแล้วเราก็เหลือ อยู่กันสามหน่อกับ อาจารย์ อาจารย์เหมือนเป็นพ่อพวกเราเลยค่ะทุกคนคือแบบ <laughs> feel เหมือน <laughs> พ่อ
เดินตามพ่อมากินข้าว พ่อพาไปกินข้าว
เออเราจะไปหาอะไรกินตรงนู้นนะคะ ไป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 ค่ะ เรากินข้าวอิ่มกันแล้วนะคะทุกคนเราจะ
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ใช่อร่อยมาก ทุกคนถ้าสมมติว่ามาแล้วอยากไปกินก็เดินออกมาจากหอศิลป์แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดินตรงไป
ใต้สะพานค่ะใต้สะพานเลี้ยวซ้าย
มันอยู่ใต้สะพาน ใช่ค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ อร่อย อร่อยใช่ไหมคะ
สี่สิบห้าบาท
อิ่มด้วยอร่อยด้วยค่ะ แล้วเรากำลังจะเดินไปไหนคะเนี่ย
กลับไปที่หอศิลป์ค่ะ
ใช่เหรอ รวมตัวกันแล้วเหรอ
ยัง
เดี๋ยวเราจะไป
โอ้ยปอ
ถ่ายคอนเทนต์อีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับกันกันที่สยามพารากอนค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาศึกษานอกสถานที่กันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูออฟฟิศของเพื่อนๆเรานะคะ ว่าเพื่อนๆมาสยามทั้งทีเนี่ยแต่งตัวกันยังไงบ้างไปดูกันเลย
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปอ ช่วยพี่เช็คพี่เช็คชุดวันนี้หน่อยค่ะ
อันนี้ก็เริ่มจากเสื้อคลุมก่อนแล้วกันนะคะ หกสิบเก้า บาทค่ะ มาจาก
ค่ะ
ไอ จี ข้างในก็
ค่ะ
ยี่สิบเก้า บาทค่ะใน
โอ้โห
Facebook อันนี้ในออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
น่าจะร้อยกว่าบาท แล้วก็รองเท้ามือสองค่ะ ร้อยห้าสิบ อันนี้ซื้อมาในออนไลน์นานมากแล้วค่ะ น่าจะสองร้อยกว่าบาท แล้วก็น้องคายเบบี้ห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้ มีเนคไทด้วยนะคะ ของใครคะ
ของส้มค่ะฟรี อันนี้ยืมเพื่อนมาค่ะ
โอเคค่ะ สาม สอง หนึ่ง พี่เช็คพี่เช็ค
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยพี่เช็คพี่เช็คชุดในวันนี้หน่อยค่ะ
ตัวนี้ก็ได้มาฟรีค่ะ แม่ให้
อ่า
อันนี้ก็
ของแม่
อ่าของแม่เหมือนกันค่ะ อันนี้กางเกงไปซื้อมามือสองค่ะ
<laughs>
ซื้อมาร้อยเดียว
เออ สร้อยเหรอคะสร้อยเหรอคะ
สร้อยสร้อยนี่ อ่า ได้เพื่อนของเพื่อนค่ะ ของเพื่อนค่ะอันนี้ก็ของเพื่อนค่ะ
อ๋อของเพื่อน อ๋อ
แว่นก็ของเพื่อน
ถือว่าแต่งตัวมาเต็มแต่ว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ
ใช่ไม่ใช่ค่ะของคนอื่นหมดเลยเออ
ของแม่ของเพื่อน เออค่ะ สามสองหนึ่งค่ะ
พี่เชคพี่เชค
คุณปอคะสวัสดีค่ะมาพี่เชฟพี่เช็คชุดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะ ช่วยพี่เชฟพี่เช็คชุดในวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ เสื้อนะคะ ซื้อมามือสองต่อจากเพื่อนค่ะ ประมาณ ห้าสิบบาทกางเกงของพี่สาวค่ะ
อ่า
แล้วก็รองเท้าแฟน <laughs> ส่วนด้านบนนะคะ
ค่ะ
ยืมเพื่อนค่ะ
อ่า ถือว่าจัดเต็มในงบประหยัดนะคะ
ใช่
สามสองหนึ่งพี่เชฟพี่เช็ค
พี่เชคพี่เชค
คุณซอบค่ะ ค่ะ วันนี้อ่าพี่เชฟพี่เช็คชุดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ได้ได้เลยค่ะก็เริ่มที่เสื้อนะคะ
ค่ะ
ซื้อมาจากปัดค่ะ ซื้อมา
อืม
เท่าไหร่คะ โอ้ราคาแล้วตลกอ่ะ ซื้อมาจากปัดนะคะสามบาท
อ๋อ
ตกใจกันเลยใช่ไหมถูก
โอ้ เอามาฟรีเถอะค่ะ
มาก
ถ้าขนาดนี้
ใช่ไหมคะ เป็นคนที่แบบหาชุดได้แล้วก็ชุดสวยนะคะ
ค่ะ
อ่ามาต่อกันที่กระโปรงกระโปรง
อืม
F มาเหมือนกันค่ะร้อยหนึ่งแล้วก็รองเท้าค่ะร้อยห้าสิบแล้ว
ค่ะ
โอ
ก็ถุงเท้าจำไม่ได้ค่ะ
้
แล้วก็สุดท้ายเป็นแว่น
เท่าไหร่คะ
ซื้อมาจาก Shopee ค่ะจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อ่าถือว่า คนนี้ถูกถูกสุดเลยนะคะ
ใช่
ค่ะสามสองหนึ่งค่ะ
พี่เชคพี่เชคอันนี้คือนั่งกันแบบเดียวๆเลยค่ะ
พี่แอคอร์ดคะ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
คือวันนี้ช่วยพี่เชฟพี่เช็คชุดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าได้มายังไงมั่ง
อ๋อได้เลยครับเอาเป็นเสื้อนะครับอันนี้ของป้าป๊าครับ
อืม
เอาเอามาใส่ครับ
กางเกงเหรอคะ
แล้ว กางเกงนี่ซื้อมาพันหนึ่งครับพันหนึ่ง้
โอ แว่นเหรอคะ
แว่นนี้ตัดมาพันแปดนะครับชิวๆเลยอันนี้
แพงสุด
ข้อ
นะครับ
แล้วนะคะเนี่ย
ข้อมือค่ะ ข้อมือข้อมือ
ข้อมืออันนี้ได้มาจากวัดครับอันนี้คือ
อ๋อ
ทำบุญมาแล้วได้มาฟรีเลย
ถือว่าจัดเต็มน้อย
รองเท้ารองเท้านี่ได้ฟรีเหมือนกันครับของเพื่อน
โอ้โห ถือว่าน้อยแต่ว่าแพงอยู่นะคะ
สุดๆค่ะ
ครับชิวๆเลยครับโอเคครับ
คนนี้แพงสุดแล้วนะคะเนี่ย
ถือว่าดูดีมีสไตล์นะคะ สามสองหนึ่งค่ะ
พี่เชคพี่เชค
พี่เช็คพี่เช็ค
เราจะไปเราจะไปเจอกับแขกเชิญพิเศษค่ะ
มาค่ะ แขกรับเชิญพิเศษกันค่ะ เป็นใครคะตามมาด้วยค่ะ
เร็ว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  ขออนุญาต
เลยค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เฮ้ยช่วยพี่เช็คพี่เช็คชุดวันนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
นี่ค่ะ เสื้อได้มายังไงคะ
นี่ค่ะ
เสื้อสามเสื้อคณะนี้เนี่ยครับสามร้อยห้าสิบ
อืม
เข็มขัดยืมเข้ามา กางเกง pre-order จากจีน
โอ้
รองเท้าได้จากวัดเขียนเกียรติ
อ๋อ
แว่นละคะแว่นค่ะแว่น
อ่าแว่นอันนี้ก็จากวัดเขียนเกียรติเหมือนกันตอนที่เขาไหว้แล้วมันตกมาก็
ถือว่าคุ้มค่า
แม่ฉันลงเป็นที่ใครกับยายที่ อย่าเมื่อบอลละในน้อยเมื่อบอล
สุดๆนะคะ เป็นไงคะออฟฟิศของอาจารย์ของเราวันนี้ ได้สามสองหนึ่งค่ะ
สุดๆค่ะคนเนี้ย
พี่เจพี่เจ